ก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญวิทยากรท่านต่อไปนะครับ อาจารย์วิทูรหวนโคกสูงนะครับ ก็จะนำเสนอในหัวข้อที่เกี่ยวกับว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยส่วนประกอบมันจะมีอะไรบ้างนะครับก็ก็เบื้องต้นก็จะมีการรับฟังจากอาจารย์ฐกฤตมาแล้วว่าเออจริงๆแล้วมัน part ทางเครื่องยนต์เนี่ยมันน้อยลงนะครับ แต่ว่าก็จะมีอุปกรณ์หลักๆจำนวนน้อยลง แต่ว่ามันก็จะมีความซับซ้อนในเรื่องของพวก smart electronics ก็คือการเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ ที่ที่ว่าเข้ามาช่วยในการประมวลผลต่างๆครับก็เรียนเชิญอาจารย์วิทูรครับ
ก็สวัสดีนะครับก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ธเนศมากครับสำหรับในการ ที่จะให้ผมเสวนาในเรื่องเกี่ยวกับ รถยนต์ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นสไลด์แป๊บหนึ่งนะครับ อาจารย์ธเนศเห็นสไลด์ใช่ไหมครับผม
เห็นครับผม
อ่าโอเคนะครับผม เอ่อโดยส่วนตัวแล้วสำหรับผมนะครับเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมจะมองว่าในเรื่องของอุปกรณ์รถยนต์ไฟฟ้านะครับนะ มันไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีที่ สมัยใหม่มากถ้าย้อนกลับไปดูนะครับจุดเริ่มต้นของรถยนต์ไฟฟ้าก่อนนะครับ ทุกคนจะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับ มันไม่ได้เกิดมาในยุค สองพันยี่สิบ นะครับมันเกิดมาเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วแล้ว ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของโลกนะครับ เกิดขึ้นเมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีการผิดพลาดทางด้านอุตสาหกรรมในเรื่องของการผลิตน้ำมัน นะครับที่มาทำให้ปิโตร นะครับปิโตรเลียมมีการเจริญเติบโต เราก็คงจะใช้รถยนต์ไฟฟ้ามาตั้งแต่นานแล้วนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของโลกนะครับ ที่ผลิตขึ้นมานี้สามารถทำความเร็วได้หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อต่อชั่วโมงนะครับ เพียงใช้มอเตอร์เพียงยี่สิบห้ากิโลวัตต์ เท่านั้นเอง นะครับ ถ้าคุยกันแบบได้เปรียบเชิงกลผมถึงว่ามีประสิทธิภาพค่อนข้างจะดีมาก นะครับ แต่มีเหตุผลหลายๆประการที่ ทำให้เกิดกระบวนการหรือวิธีการ ไม่มีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับคราวนี้รถยนต์ไฟฟ้าที่มีการผลิต ในณปัจจุบันนะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นไฮเทคมาก ไม่ว่าจะเป็นของซีตองไม่ว่าจะเป็นของ Apple นะครับจาก เล่นมือถือก็มาเล่นรถยนต์ไฟฟ้า ทำไมถึงต้องมาเล่นครับเพราะมันมีเสน่ห์ครับผม มันมีเสน่ห์หลายๆด้าน นะครับ เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า เรื่องสมรรถนะการขับเคลื่อนเรื่องการประหยัดเรื่องการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันนี้ จึงทำให้หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจ นะครับ แม้กระทั่งโตโยต้าเองนะครับก็ มีการพัฒนาเป็นเฟสเฟสไป เฟสแรกก็พัฒนาเป็นรถยนต์แบบไฮบริด นะครับเฟสสองก็เป็นปลั๊กอินไฮบริด นะครับพอเฟสสามก็เป็น อี วี เต็มตัว มันก็เป็นการพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับของเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่ง อีกไม่กี่ปีนะครับเราทุกคนเนี่ย จะลืมไปเลยว่า เราจะใช้รถยนต์แบบเครื่องยนต์เนี่ยหายไปเลยแต่เราจะใช้รถยนต์แบบไฟฟ้าเข้ามาทดแทน ตัวผมเองผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน สิบปี นะครับ ทุกบ้าน นะครับทุกหน่วยงาน จะใช้ รถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่ทาง รัฐเป็นผู้ให้การสนับสนุน ด้วยครับคราวนี้เรามาดูองค์ประกอบ ของเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าว่า รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไร แต่ถ้าใครเคยเรียนเกี่ยวกับ รถยนต์มาก็ จะคล้ายคลึงกันแต่เพียงแค่เป็นการลดองค์ประกอบ บางอย่างจากเครื่องยนต์เผาไหม้ภายในมาเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้า เป็นตัวผลักดัน นะครับ อันนี้ก็คือส่วนประกอบของ รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ถ้ามองไปแล้ว นะครับ โดยโดยภาพรวมนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบอยู่หลักๆไม่กี่ตัว แต่ผมจะพูดเพียงสาม องค์ประกอบหลักนะครับณที่นี้ นะครับ องค์ประกอบหลักตัวแรกนะครับของรถยนต์ไฟฟ้า ก็คือในเรื่องของ แหล่งพลังงาน นะครับ แหล่งพลังงานของรถยนต์ไฟฟ้านี้ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะครับ แหล่งพลังงานที่จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้านั้น จะสามารถ ขับเคลื่อนไปได้ระยะทางที่ไกลหรือใกล้ นะครับอยู่ที่แหล่งพลังงานตัวนี้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่มีหลายองค์ประกอบนะครับเริ่มต้นตั้งแต่แบตเตอรี่แบบ life cycle แบบธรรมดา แบบลิเธียมฟอสเฟตนะครับจนถึงพัฒนาเป็นแบบ solid state ตัดขึ้นมานะครับ ซึ่งอนาคตนะครับ แบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าก็จะมีขนาดเล็กลง น้ำหนักเบาขึ้น น้ำหนักเบาลงนะครับแล้วก็ ทำให้ระยะทางในการวิ่งมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ ผู้ผลิต นะครับของแบตเตอรี่นะครับทำการวิจัย ให้สอดคล้องกับการใช้งานนะครับ องค์ประกอบที่สองนะครับ ก็คือในส่วนของตัว ควบคุมหรือกล่องควบคุมนะครับก็คือคือตัว controller นะครับตัว controller เนี่ยครับ พูดตรงๆแล้วอ่ะ มันเสมือนเป็นหัวใจ ตัวหนึ่งของรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งหัวใจตัวเนี้ย นะครับ อย่างที่ท่านดร.ฐกฤตได้พูดได้ว่าเทสลาเนี่ย เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ที่มีการพัฒนาได้เร็วมากแล้วก็มีประสิทธิภาพได้ได้ดีมาก นะครับ สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้เทสลาเป็นผู้นำรถยนต์ไฟฟ้า ผมขอยกตัวอย่างอย่างเคสหนึ่งขึ้นมานะครับอันนี้เป็นวิศวกรของ โตโยต้านะครับ ก็ได้นำกล่อง controller ของเทสลาเนี่ย เอามาวิเคราะห์ดูเอามาวิจัยดู ว่า ไอ้กล่อง control ของเทสลาเนี่ยมันมีอะไร นะครับ วิศวกรของโตโยต้าบอกเลยว่า มันจะมี มีตัวหนึ่งมีชิปตัวหนึ่ง นะครับที่โตโยต้าเนี่ยไม่สามารถจะจะรู้ได้ว่าไอ้ตัวชิปตัวเนี่ย มันคืออะไร นั่นหมายความว่าโตโยต้าเลยบอกว่าต้องใช้เทคโนโลยีประมาณถึงสิบปีถึงจะตามทัน ของเทสลาได้ นี่แหละครับมันเป็นหัวใจจริงๆนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย performance ดีไม่ดีเนี่ยอยู่ที่กล่อง control นะครับ ตัวที่สามก็คือในเรื่องของตัว มอเตอร์นะครับ ซึ่งตัวมอเตอร์ของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ ในการเกิดการเคลื่อนที่ นะครับ โดยอาจจะเป็นระบบการไดตรงหรือไดชนเกียร์ ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของวิศวกรนะครับถ้า ท่านผู้เข้าฟังนะครับจะเห็นรูปของ All Electric Vehicle มันจะมีองค์ประกอบค่อนข้างจะเยอะแต่ผมจะพูดถึงเพียงแค่สามองค์ประกอบเพื่อให้ทุกคนนี้เข้าใจได้ง่ายว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่จริงแล้วอ่ะ องค์ประกอบหลักๆมีแค่เพียงสามองค์ประกอบ ก็ได้แก่แบตเตอรี่กล่อง control แล้วก็มอเตอร์ส่วนที่เหลือก็คือเป็นองค์ประกอบช่วยคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า ไอสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับอย่างไอตัวมอเตอร์เนี่ย มันมีมอเตอร์อยู่หลายรูปแบบนะครับที่ใช้กับรถยนต์ไฟฟ้า นะครับ อย่างเช่นมอเตอร์แบบ brush ดี ซี มอเตอร์ นะครับ เราจะรู้จักก็คือมอเตอร์ที่มีแบบแปรงถ่านนะครับนะ ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้านี้จะนิยมใช้มากที่สุดนะครับในยุคแรกๆนะครับนะ ต่อมาก็พัฒนาขึ้นมาเป็นแบบ brushless นะครับก็เป็นแบบมอเตอร์แบบ ไร้แปรงถ่าน นะครับจะนิยมใช้จากพวกเป็น hub motor นะครับเป็น brushless ดี ซี มอเตอร์นะครับ นะ แล้วก็ตัวที่สามนะครับตัวนี้จะแพร่หลายมากที่สุดเลยคือเป็นแบบ เอ ซี Induction Motor นะครับ ก็คือให้กำลังดีนะครับนะ ตอนนี้เป็นที่นิยมและตัวสุดท้ายนะครับเป็นแบบ พี เอ็ม เอส เอ็ม ซึ่งมอเตอร์ตัวนี้นะครับจะให้ประสิทธิภาพสูง นะครับจะใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าเป็นรถนั่ง เป็นหลักเลยนะครับ โดยจะมีระบบระบายความร้อนแบบ water cooling นะครับเป็นหลัก นะครับ ไอ้ตัวนี้จะให้ประสิทธิภาพดีมาก ครับต่อไปในเรื่องของกล่อง control หรือ เอ ซี controller นะครับตัว เอ ซี controller นี้นะครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่ามันเป็นหัวใจ นะครับ เปรียบเสมือนกับเครื่องยนต์นะครับผม นะถ้าเป็นรถยนต์ปกติก็คือเครื่องยนต์เป็นหัวใจของรถยนต์นะครับแต่ถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหัวใจของรถยนต์ไฟฟ้าก็คือกล่อง controller นะครับ จะสังเกตว่ากล่อง controller นะครับ นะจะมีรูปแบบของการทำงานด้วยกันอยู่สองรูปแบบก็คือ แบบใช้น้ำระบายความร้อนนะครับหรือ water cooling กับ air cooling นะครับก็คือใช้อากาศเป็นตัวปะทะนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบดีไซน์ของวิศวกรว่าไอ้รถยนต์ไฟฟ้าที่เราจะนำไปใช้งานนี้ เราจะไปใช้งานประเภทไหนอย่างไรนะครับ แต่จริงๆแล้ว จากที่ผมมีประสบการณ์ที่ไปดูไอ้ตัวที่ผลิตกล่อง controller นะครับ จากประเทศจีนนะครับ จะเห็นว่ากล่อง controller นะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะถูกผลิตจากประเทศจีนทั้งนั้นนะครับ นะ โดยประเทศจีนนั้นก็พูดตรงๆว่าก็จะเป็นเจ้าตลาดของ รถไฟฟ้าหรือยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเขาคือสนับสนุน นะครับให้ใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าเป็นหลักแม้กระทั่งมอไซค์นะครับบ้านเรายังเป็นมอไซค์แบบเครื่องยนต์สี่จังหวะอยู่เลยนะครับแต่ประเทศจีนนั้นก็เขา เหมือนกับบังคับเลยว่าเมืองนี้อย่างเซินเจิ้นเนี่ยห้ามมีรถไฟเครื่องยนต์ห้ามมีมอไซค์นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะให้ใช้แต่รถไฟฟ้าอย่างเดียว นะครับ นั่นหมายความว่าอนาคตอีกไม่ใกล้บ้านเราก็อาจจะมีมอไซค์รถยนต์ไฟฟ้านะครับเป็นที่รู้จักกันทีหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของส่วนประกอบของผมนะครับ ผมก็ คงจะชี้แจงในเรื่องของรายละเอียดนะครับหาก ผู้ ที่เข้าสัมมนานะครับอยากจะมี ข้อซักถามหรือ อาจจะถามเกี่ยวกับรายละเอียดของ กล่อง control ก็ สามารถซักถามเข้ามาได้ครับขอให้อาจารย์ธเนศนะครับผมขอส่งต่อครับผม
ครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอแทรกถามนิดนึงครับพอดีว่าตั้งแต่ประมาณยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเออมันมีคนบอกบอกว่าเออหลังจากที่ว่าเครื่องยนต์สันดาปภายในมันหมดไปกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหน้าตาของตัวรถยนต์เนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมเลยเนื่องจากว่าพอเป็นมอเตอร์เนี่ยมันสามารถติดตั้งตรงไหนก็ได้จะไปติดที่ล้อเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับตัว shape ของรถเนี่ยมันจะต่างกันออกไปแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังเห็นรถค่อนข้างหน้าตาเหมือนเดิมอยู่อันนี้นี่ทางความเห็นของอาจารย์วิทูลเนี่ยเป็นเพราะว่าอ่าเป็นเพราะที่บริษัทรถเนี่ยเขายังออกแบบให้รถหน้าตาเหมือนเดิมอยู่เป็นเพราะว่าเพื่อความคุ้นชินของผู้ขับขี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับหรือหรือมีเหตุผลอย่างอื่นยังไง
เออโดยภาพรวมแล้วคือเขาเรียกว่าการดีไซน์ของรถยนต์เนี่ยมันก็ต้องไปตามยุคตามสมัยใช่ไหมครับผม มันก็ต้องดูว่าไลฟ์สไตล์การใช้งานอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่าการออกแบบดีไซน์บางทีอย่างมีเทสลาตัวหนึ่งใช่ไหมครับอาอาจารย์ธเนศที่ออกมาเป็นเหมือนกับคล้ายๆรถถังเห็นไหมครับก็อันนี้ก็อีกสไตล์หนึ่งเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นสไตล์แบบสปอร์ตแบบเทสลาอีกรุ่นหนึ่งเห็นไหมครับมันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งแบบนี้ครับผมมันก็อยู่ที่การเลือกใช้งานเพราะงั้นการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ hub motor หรือมอเตอร์เป็นแบบอ่า พี เอ็ม เอส เอ็ม เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบริษัทผู้ผลิตอันนี้เป็นวิศวกรเรื่องของการติดตั้งละแต่เรื่องของการดีไซน์เนี่ยมันก็ต้องไปทำการ research ลูกค้าว่า ลูกค้าต้องการไลฟ์สไตล์แบบไหน หรือเฉพาะกลุ่มไปประมาณนี้ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็สำหรับท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็อาจารย์วิทูลยังอยู่กับเราจนจบการเสวนานะครับก็ระหว่างนี้ถ้าสมมุติมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์เข้ามาในช่องทางแชทได้นะครับ